สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว TikTok นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะ จะมีเพิ่มยอดไลค์หรือเพิ่มผู้ติดตามนะคะ และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือว่า ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนได้เลยนะคะ แล้วกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยแล้วกดทำการสมัครสมาชิกได้เลย หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลย ของเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะ ทางนี้เลย แล้วก็ให้เราเลือกที่หมวดหมู่ก่อนนะคะ ตัวหมวดหมู่นะคะ ก็จะเป็นแบ่งของ Facebook TikTok YouTube นะคะ เราจะเลือกเป็น TikTok แล้วก็หาเป็นบริการยอดวิว นี่ค่ะ เราจะใช้บริการ 4742 นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรายละเอียดของบริการตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อมาค่ะจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์ นี่ค่ะ ยอดวิวนะคะ เราจะเพิ่มอันนี้นะคะ มีอยู่ที่ 362 เราทำการคัดลอกลิงก์ค่ะ และนำมาวางที่ช่องลิงก์ ปริมาณนะคะ เราจะปั๊มอยู่ที่ 1,000 นี่นะคะ ค่าบริการเพียง 1 บาทนะคะ คือถูกมากๆเลย แล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลย พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ นี่เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็ ชื่อบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ แล้วก็วันที่ แล้วก็เวลา แล้วก็สถานะเราเช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการรับของขวัญนะคะ นี่เลยค่ะ การรับของขวัญนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมีการแจกฟรีนะคะ รับของขวัญได้ทุก 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะรับเป็นยอดวิว ยอดไลค์ ยอดติดตามนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย ต่อมาเป็นช่องลิงก์นะคะ นี่เลยค่ะ ลิงก์นะคะ ถ้าใครเป็นลิงก์สั้นนะคะ หรือว่าเป็น เราคัดลอกมาจากมือถือนะคะ เราก็เอามาแปลงลิงก์ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดำเนินการนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูแถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ทางแถบซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ก็จะมียอดใช้จ่ายไปนะคะ ว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากใช้ไป 20,000 นะคะ เราก็จะได้ส่วนลด 5% นะคะ แล้วก็ 57,000 7% นี่นะคะ แล้วก็ตามลำดับเลย ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินนะคะ ทางแถบเติมเงินนะคะ ที่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR code นะคะ แล้วก็จะเป็นอั่งเปา Wallet นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะคะ ก็เลือกอันนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ แล้วก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่ราคาไปอะไรไปนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ส่วน นี่นะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งนะคะ การเติมยอดนะคะ จากการแนะนำเพื่อนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะเช็ครายได้นะคะ แล้วก็รอจ่ายอย่างนี้นะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ใครที่ต้องการเบิกนะคะ เบิกได้ 100 ขึ้นไปนะคะ ก็กดทำการส่งคำขอเบิกค่าแนะนำนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูช่องแถบการคืนเงินนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แถบการคืนเงินนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะ แล้วก็ยอดเงินที่คืนนะคะ สถานะเป็นบางส่วนหรือว่าเป็นยกเลิกนะคะ วันที่เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางแถบการคืนเงิน แล้วก็จะเป็นการเช่าเว็บนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยาก เปิดเว็บนะคะ เช่านะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย ราคา 1,500 บาทต่อเดือนนะคะ ก็ทาง นี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมนะคะ นี่เลย ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูตัวช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็เลือกทางตัวช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ่านไลน์ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะคะ ผ่านไลน์ ก็จะสแกนตรงนี้ได้เลย ก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูวิธีการดูคำแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดก่อนสั่งซื้อนะคะ ของทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินก็กดตรงนี้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนคำแนะนำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหากออเดอร์ค้างเกิน 3 วันนะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย แบบ ดูที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งรายละเอียดบอก ก็ถ้าออเดอร์ใครค้าง 3 วันนะคะ ก็ไปแจ้งขอคืนยอดกับแอดมินได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ยอดวิวของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครหรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ